สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดล้มโต๊ะค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 นะครับยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนเกาโชเซียอิตาลีนะครับแล้วก็รวมไปถึงศึกฟุตบอลลีกเอิงแล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเราก็เลือกเกมที่น่าสนใจ 9 คู่มาฝากแฟนฟุตบอลเหมือนเดิมครับหากใครอยากได้ทีเด็ด VIP ก็สามารถตามไปรับได้ในกลุ่มนะครับตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์เท่านั้นนะครับในกลุ่มมีการนำเล่นบอลสดรวมทุกความเด็ดชี้ทางรวยลบโต๊ะให้ความในบินเดียวครับและเดินมาสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้เราไปเริ่มต้นกันที่ศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นบิ๊กแมตช์นิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลแข่งขันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ ก่อนลงสนามเกมนี้นะครับทีมเจ้าบ้าน นิวคาสเซิลเนี่ยก็อยู่กลางตารางนะครับอันดับ 13 ลงเล่นไป 5 นัดมีอยู่ 6 แต้มครับจากการชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดนะครับส่วนฝั่งของอาร์เซนอลก็ยังเกาะกลุ่มผู้นำนะครับเป็นรองจ่าฝูงลงเล่นไป 5 นัดมีอยู่ 10 คะแนนครับจากการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัด ผลงาน 5 เกมหลังสุดทุกรายการของทั้งคู่นะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของนิวคาสเซิลชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้เกมเดียวนะครับนั่นก็คือการแพ้บาร์เซโลนาในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนะครับล่าสุดก็ลงเล่นในฟุตบอลคาราบาวคัพแล้วก็เอาชนะแบรดฟอร์ดซิตี้ไปด้วยสกอร์ 4-1 ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลผลงาน 5 เกมหลังสุดที่แพ้เกมเดียวก็คือการบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะครับ4เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ครับชนะไป 3 ครับแล้วก็เสมอ 1 นัดล่าสุดก็เอาชนะพอร์ตเวลมา 2-0 นะครับในศึกฟุตบอลคาราบาวครับ สถิติเจอกัน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ปรากฏว่าฝั่งของนิวคาสเซิลทำได้ดีกว่านะครับชนะไป 3 ครั้งแล้วก็เสมอแล้วก็เป็นฝั่งของอาร์เซนอลชนะ 2 ครั้งนะครับเกมล่าสุดอาร์เซนอลชนะไป 3-2 ครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับฝั่งของนิวคาสเซิลวันนี้เนี่ยเอ็ดดี้ฮาวก็ยังคงไม่สามารถใช้บริการของยูอันวีซ่านะครับที่เพิ่งย้ายมาจาก เบรนท์ฟอร์ดนะครับรวมไปถึงตัวเจ็บอย่างจาคอบแรมซี่แล้วก็ฟาบินแซที่สภาพร่างกายยังไม่เต็มร้อยนะครับส่วนฝั่งของอาร์เซนอลก็ยังคงมีผู้เล่นหน้าเดิมๆเจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเคซุสแล้วก็ไคฮาวเวตนะครับที่เพิ่มมาก็เป็นโนนี่มาดูเอเก้แล้วก็มาตินโอเดกาดนะครับที่ยังเจ็บไหล่อยู่ก็มีโอกาสสูงที่จะพลาดลงสนามในเกมนัดนี้นะครับส่วนการจัดทัพเนี่ยนิวคาสเซิลก็จะกลับมาใช้ผู้เล่นตัวหลักชุดเดิมเหมือนเดิมนะครับโดยกองกลางก็มีซันโดโตนาลีแล้วก็บูโน่กีมาไลส์เหมือนเดิมส่วน 3 ตัวรุกก็จะใช้นิกวอเตอร์มาเดอร์แอนโทนีกอร์ดอนนะครับรวมไปถึงฮาวิบานโดยมีทาง แอนโทนีเอลิงกานะครับเป็นตัวสอดแทรกอีกหนึ่งคนครับส่วนฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยก็ จะได้วิลเลียมซิลิบานะครับคอยจับคู่กับกาเบรียลบากันเยสอีกครั้งนะครับส่วนกองกลางเหมือนเดิมครับมิเกลเมริโนมาตินซูบิเมดี้แล้วก็ดิแคนไรท์กองหน้าก็ยังคงมีวิกตอร์ยูเคเลสแล้วก็บุคาโยซาก้านะครับก่อนเกมเนี่ยเป็นฝั่งของอาร์เซนอลนะครับที่ต่อเสมอ 0.5 แล้วก็ 0.25 นะครับก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้เป็นเกมที่สูสีกันมากๆนะครับนิวคาสเซิลก็เริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งในช่วงหลังนะครับแล้วก็เริ่มติดเครื่องแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งของอาร์เซนอลเองเนี่ยมาเยือนด้วยสภาพทีมก็ต้องบอกว่าเกือบพร้อมเต็มถังเลยนะครับการได้บุกโยซาก้ากลับมาเนี่ยก็น่าจะทำให้เกมรุกมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็จุดหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือในเรื่องของเกมรับนะครับที่อาร์เซนอลนี่ไว้ใจได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นผมยังมองว่าเกมรับของอาร์เซนอลเดี่ยวแน่นครับแล้วก็เกมรุกมีโยเคเลสมีบูกโยซาก้ามาแล้วก็ทำให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความอันตรายมากยิ่งขึ้นดังนั้นผมยังมองว่าอาร์เซนอลวันนี้มีดีพอครับที่จะบุกไปเฉือนเอาชนะทางนิวคาสเซิลได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่อาร์เซนอลครับจะชนะ 2-1 พร้อมกับสกอร์สูงนะครับส่วนคู่ต่อมาครับเป็นเกมระหว่างแอสตันวิลล่าเจอฟูลแลมแข่งขันเวลา 2 ทุ่มนะครับไปดูผลงานของทั้ง 2 ทีมบนตารางคะแนนไปเริ่มกันที่แอสตันวิลล่าอยู่อันดับ 18 นะครับลงไป 5 นัดมีอยู่ 3 แต้มนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ 3 แล้วแพ้ 2 นัด ส่วนฝั่งของทีมเยือนฟูลแลมเนี่ยก็ยังอยู่กลางตารางนะครับอยู่อันดับ 8 ลงเล่นไป 5 นัดมีอยู่ 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 นัดครับไปดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของแอสตันวิลล่าผลงาน 5 เกมหลังสุดเดี๋ยวเพิ่งปลดล็อกชนะเกมแรกนะครับด้วยการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะโบโลญญาไป1-0 ในศึกฟุตบอลทั่วยุโรปเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่เหลือในเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 นัดส่วนฝั่งของฟูลแลมดิฟอร์มดีเรื่อยๆนะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป 4 แล้วก็แพ้เกมเดียวก็คือการบุกไปแพ้เชลซี 2-0 ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเฉือนเอาชนะทางเคมบริดจ์ยูไนเต็ดในคาราบาวคัพมา1-0นะครับสถิติเจอกัน 5 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งของแอสตันวิลล่าชนะรวดเลยนะครับล่าสุดวิลล่าชนะไป1-0ครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นวันนี้ฝั่งของแอสตันวิลล่าก็จะยังคงไม่มีลอสบาร์คลีย์นะครับอาบาดูโอนาน่าแล้วก็ยูริเตลมันนะครับ3กองกลางส่วนอาเดกาเซียแบ็คขวาก็ยังเจ็บอยู่แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวหลักแต่อย่างใดนะครับส่วนฟูลแลมในสภาพทีมสมบูรณ์ครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนส่วนการจัดทัพของวิลล่าเนี่ยก็จะมีเอมี่มาร์ติเนสเฝ้าเสาเหมือนเดิมนะครับเซนเตอร์ฮาฟก็มีเอสลีคอนซ่ายืนเป็นแกนหลักส่วนกองกลางก็เป็นจอห์นแม็กกินนะครับที่เพิ่งทำประตูชัยพาทีมปลดล็อกเอาชนะทางโบโลญญาเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนตัวรุกก็เป็นฮาวิบานนะครับเกมรุกก็จะมีฮาวิเอลเลียตนะครับมอร์แกนโรเจอร์แล้วก็โอเล่วัตกินครับส่วนฝั่งของฟูลแลมก็น่าจะยึดตัวหลักชุดเดิมๆนะครับเพราะว่าฝั่งของมาโกซิวาก็แทบจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆลงสนามต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับแนวรับก็มีเควินบาสซี่แล้วก็โยอาคิมแอเดเซนส่วนกองกลางก็เป็นซาซาลูคิชเหมือนเดิมคอยตัดเกมนะครับส่วน3ตัวรุกใช้แฮร์รี่วิลสันจอชคิงแล้วก็อเล็กซ์อีโวบี้ คอยสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างโรดิโกบูนิสนะครับก่อนเกมเนี่ยวิลล่าต่อเสมอ 0.5 และ 0.25 นะครับ ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าแอสตันวิลล่าเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเจอทีมแกร่งอย่างโบโลญญาแล้วก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ตัวผู้เล่นของแอสตันวิลล่าเนี่ยตัวเลือกเนี่ยไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะบรรดาตัวรุก ดังนั้นเนี่ยผมจะมองว่าวิลล่าก็น่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมลงสนามเจอกับฟูลแลมส่วนฟูลแลมเองแม้ว่ากลางสัปดาห์จะมีโปรแกรมลงสนามนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ใช้ผู้เล่นสำรองดังนั้นผมยังมองว่าสภาพความฟิตของฟูลแลมค่อนข้างที่ดูดีกว่านะครับแม้ว่าสถิติในช่วงหลัง5เกมหลังสุดเนี่ยฟูลแลมจะไม่ชนะแอสตันวิลล่าเลยนะครับแล้วก็10เกมหลังสุดฟูลแลมชนะไปแค่2เกมเท่านั้นผมยังมองว่าวันนี้สถานการณ์แตกต่างออกไปนะครับเพราะว่าวิลล่าอย่างที่บอกไปเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับในฟุตบอลลีกเกมรับพร้อมเสียเกมรุกก็ฝืดนะครับส่วนฟูลแลมผมยังมองว่ายังมีทีเด็ดในเรื่องของจังหวะโต้กลับเร็วที่ค่อนข้างอันตรายแล้วก็ตัวผู้เล่นมีความจี๊ดจ๊าดนะครับดังนั้นผมมองว่าวันนี้ฟูลแลมมีโอกาสสูงนะครับที่จะบุกไปคว้าอย่างน้อย1แต้มจากบ้านของแอสตันวิลล่านะครับเพราะความสดแล้วก็ฟอร์มในช่วงหลังก็ถือว่ายังนิ่งแล้วก็มีความน่าไว้วางใจมากกว่านะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ฟูลแลมนะครับจะบุกไปเสมอวิลล่าด้วยสกอร์1-1และมองไปที่สกอร์ต่ำครับ ครับไปที่ศึกบอลลาลิก้าสเปนกันบ้างนะครับเป็นเกมระหว่างบาร์เซโลนาเจอเรอัลโซซิดัดแข่งขันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของบาร์เซโลนาในก่อนเกมเป็นรองจ่าฝูงนะครับลงเล่นไป6นัดมีอยู่16คะแนนจากการชนะ5เสมอ1นะครับยังไม่แพ้ใครเลยส่วนฝั่งของทีมเยือนนะครับเรอัลโซซิดัดซีซั่นนี้ยังฟอร์มไม่ดีนะครับอยู่อันดับ16ลงเล่นไป6นัดมีอยู่5แต้มเท่านั้นนะครับจากการชนะ1เสมอ2แพ้3นัดนะครับไปดูผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของเจ้าบ้านนะครับบาร์เซโลนาผลงาน5เกมหลังสุดมีสะดุดเสมอเกมเดียวก็คือการเสมอลาโยบาเยกาโน่ 1-1 นะครับ4เกมหลังจากนั้นชนะรวดนะครับล่าสุดก็ชนะเรอัลโอเบโดไป 3-1 ส่วนฝั่งของโซซิดัดครับผลงาน5เกมหลังสุดเพิ่งปลดล็อกเกมล่าสุดนะครับหลังจากที่เอาชนะมายอร์กาไป1-0นะครับส่วนผลงานก่อนหน้านี้ก็แพ้ไป3แล้วก็เสมอ1นัดนะครับไปดูสถิติเจอกัน5เกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นฝั่งของบาร์เซโลนาที่ชนะไป3ครั้งโซซิดัดชนะไป2ครั้งนะครับเกมล่าสุดบาร์เซโลนาชนะไปถึง4-0ครับไปดูในเรื่องของ ตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยมีปัญหาเยอะเลยนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บโดยเฉพาะในรายของเฟอร์มินโลเปสแล้วก็กาบี้นะครับที่เจ็บเพิ่มมาส่วนมาร์ค อันเดร เดสเทเคนนะครับรวมไปถึงอาเลฮันโด บาลเด้ก็จะพลาดลงสนามในเกมนัดนี้เหมือนเดิมส่วนลามินยาเมาก็ยังต้องรอเช็คความฟิตต่อไปน่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนัดนี้นะครับส่วนฝั่งของเรอัลโซซิดัดเองก็จะไม่มี2กองหน้าอย่างยอเกลเอเรล่าแล้วก็ออลี่ออสการ์ซันนะครับที่ยังเจ็บแต่ก็ไม่ใช่ตัวหลักแต่อย่างใดนะครับส่วนการจัดทัพบาร์เซโลนาก็น่าจะยึดตัวหลักชุดเดิมๆนะครับมีกวนกาเซียนผู้รักษาประตูแนวรับก็มีโรนัลด์อาราโฮนะครับส่วนกองกลางก็เป็นเปดี้แล้วก็แฟรงกี้เดยอง รวมไปถึงมาคาซาโดนะครับที่คอยประสานงานร่วมกันส่วน ตัว รุกเนี่ยก็จะใช้มาคัส แรชฟอร์ดนะครับโรเบิร์ตเลนวานดอฟสกี้นะครับส่วนลาฟินยาเนี่ยล่าสุดเดี๋ยวก็มีข่าวว่าเจ็บเพิ่มนะครับก็ไม่รู้ว่าเจ็บหนักหรือเปล่านะครับแต่ก็น่าจะพลาดลงสนามในเกมนัดนี้ส่วนที่เหลือก็เป็นทางดานี่โอโมนะครับที่ลงสนามในเกมนัดนี้ส่วนฝั่งของโซซิดัดนะครับก็จะยึดตัวหลักชุดเดิมๆนะครับมีทางทาเคฟุสะคูโบะนะครับรวมไปถึงทางการอสโซแลนะครับที่คอยสนับสนุนบรรดากองหน้าอย่างอันเดียบาเลเนเซียแล้วก็มิเคลโอยาซาบาลนะครับ ก่อนเกมบาร์เซโลนาต่อลูกครึ่งครบ2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกนะครับยังมองว่าเกมนี้บาร์เซโลนาเหนือกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นในช่วงหลังแม้ว่าจะมีนักเตะบาดเจ็บเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมมองว่าขีดความสามารถนักเตะตัวสำรองคนอื่นๆของบาร์เซโลนาค่อนข้างที่ดีเลยนะครับโรเบิร์ตเดวานดอฟสกี้กลับมายิงประตูได้ต่อเนื่องมาคาร์ลฟอร์ดฟอร์มก็ยอดเยี่ยมนะครับแถมยังมีตัว standby อย่างทางฟรันตอเลสอีกนะครับขณะที่โซซิดัดเองนะครับเกมเยือนในซีซั่นนี้ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมจะบอกว่าเกมนี้ฝั่งของโซซิดัดไม่น่าจะต้านทานเกมบุกของบาร์เซโลนาไหวนะครับแล้วก็จะเป็นบาร์เซโลนาครับที่จะเอาชนะทางเรอัลโซซิดัดไปด้วยสกอร์3-0ให้เลือกเชียร์บาร์ซ่าครับแล้วก็มองไปที่สกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างเรอัลเบติสเจอโอซาซูน่านะครับแข่งขันในเวลา 2:00 ครับไปดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของเบติสอยู่อันดับ8ครับลงเล่นไป6นัดมีอยู่9คะแนนจากการชนะ2เสมอ3แล้วก็แพ้1นัดนะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนโอซาซูน่านะครับตอนนี้อันดับ13ลงเล่นไป6นัดมีอยู่7แต้มจากการชนะ2เสมอ1แพ้3นัดนะครับไปดูในเรื่องของผลงาน5เกมหลังสุดทุกรายการฝั่งของเบติสเนี่ย5เกมหลังสุดชนะเกมเดียวเสมอ3แล้วก็แพ้ไป1นัดล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับ Nottingham Forest มา 2-2 ในศึกฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับส่วนฝั่งของโอซาซูน่าผลงาน5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2เกมที่ผ่านมาก็เพิ่งเสมอกับเอลเช่ 1-1 นะครับส่วนสถิติเจอกัน5เกมหลังสุดเนี่ยเป็นเบติสที่ชนะไป3ครั้งโอซาซูน่าชนะ1ครั้งแล้วก็เสมอกัน1ครั้งคือเกมล่าสุดที่เสมอกัน1-1นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับไปดูของเรอัลเบติสเนี่ยก็จะยังคงไม่มีตัวเจ็บหน้าเดิมๆนะครับมาร์คโรกาอังตอลุยเบลนะครับริคาโดโรดริเกสและก็อิสโก้นะครับส่วนฝั่งของโอซาซูน่าก็จะไม่มีไอมาโอลอชครับตัวลุกที่ยังเจ็บอยู่รายเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าข่าวดีก็จะได้วาลังตองโลซิเย่นะครับกองกลางพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับ ไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับเบติสก็จะยึดตัวหลักชุดเดิมๆนะครับแนวรับก็มีนาธานแบร์นาโดนะครับเป็นตัวหลัก กองกลางก็มีปาโบฟอร์นาวนะครับที่คอยตัดเกมร่วมกับโซฟิยานอัมราบัตนะครับส่วนตัวรุกก็เป็นอันโตนี่นะครับที่เพิ่งทำผลงานยอดเยี่ยมในเกมล่าสุดกับฟอเรสต์นะครับที่เหลือก็เป็นโจวานนี่โลเซลโซแล้วก็อับเดอัฟซาซูรีนะครับส่วนกองหน้าวันนี้ก็ต้องไปลุ้นนะครับว่าจะใช้คูโชเอนันเดสหรือว่าจะเป็นเซดิกบากัมบูที่เพิ่งทำประตูในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนฝั่งของโอซาซูน่าเองเนี่ยไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับนอกจากจะได้วังตองโลซิเย่กลับมาช่วยทีมในแดนกลางแล้วที่เหลือก็เป็นตัวหลักไม่ว่าจะเป็นลูคัสตอโรควรมอนกาโยล่านะครับส่วนกองหน้าก็ยังคงเป็นอันเต้บูดิเมียเหมือนเดิมนะครับ ก่อนเกมแล้วเบติสต่อ 1 ลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกรวมไปถึง 0.5 นะครับผมจะมองว่าเบติสฟอร์มในบ้านค่อนข้างดุดันอยู่แล้วนะครับเป็นจุดเด่นของพวกเขาขณะที่บรรดาตัวรุกก็เริ่มเข้าฝักเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะอันโตนี่ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนกองหน้าก็มีให้เลือกหลากหลายทั้งคูโชหรือว่าจะเป็นเซดิกเบอร์กัมบูนะครับส่วนโอซาซูน่าเนี่ยเล่นนอกบ้านเนี่ยไม่ค่อยดิ้งสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นผมจะมองว่าวันนี้เบติสในบ้านไว้ใจได้น่าจะเฉือนเอาชนะโอซาซูน่าได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เรอัลเบติสนะครับจะชนะ 2-1 พร้อมกับสกอร์สูงครับ จากสเปนนะครับข้ามไปที่ศึกบอลเกาโชซาอิตาลีนะครับเป็นเกมระหว่างโรม่าเจอเวโรนาแข่งขันในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับก็ไปดูผลงานของทั้ง 2 ทีมบนตารางคะแนนก่อนนะครับหมาป่าโรม่าก็ เปิดซีซั่นใหม่ผลงานก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอยู่อันดับ 4 แล้วก็ไป 4 นัดมีอยู่ 9 คะแนนจากการชนะ 3 แล้วก็แพ้ไปเกมเดียวนะครับไม่เสมอใครส่วนฝั่งของเวโรนาเนี่ยก็ อยู่ อันดับ 15 นะครับลงเล่นไป 4 นัดมีอยู่ 3 แต้มยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 นัด แล้วส่วนในเรื่องของผลงานการลงสนาม 5 เกมหลังสุดนะครับโรม่าก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ 5 เกมหลังสุดชนะไป 4 แพ้เกมเดียวนะครับก็คือการแพ้กับโตริโนเกมล่าสุดก็บุกไปเอาชนะนิสมา 2-1 ในศึกฟุตบอลทัวร์ยุโรปนะครับส่วนฝั่งของเวโรนาต้องบอกว่าโอ้โหฟอร์มสม่ำเสมอมีแพ้เกมเดียวนะครับที่เหลือ 4 เกมเสมอรวดเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเสมอกับทางเวเนเซียมา0-0นะครับก่อนที่จะแพ้จุดโทษในศึกบอลโคปาอิตาเลีย ส่วนในเรื่องของผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับก็เป็นฝั่งของโรม่านะครับที่ชนะไปได้ 3 ครั้งแล้วก็เป็นเวโรนาชนะ 2 ครั้งเกมล่าสุดโรม่าชนะไป 1-0 นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับฝั่งของโรม่าวันนี้ก็จะยังคงไม่มี 2 ตัวรุกอย่างเลออนไบลี่แล้วก็เปาโลดิบาล่านะครับที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ส่วนฝั่งของเวโรนาเดี๋ยวก็จะไม่มีโรเบโตกายาดินีนะครับรวมไปถึงดานิเอลมอสเกล่าที่ยังเจ็บอยู่นะครับส่วนการจัดทัพโรม่าก็น่าจะปรับเปลี่ยนผู้เล่นเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้มีความสดหลังจากลงเล่นกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่บรรดาตัวหลักอย่างบานูโกเน่นะครับก็น่าจะคุมเกมกลางสนามเหมือนเดิมส่วนกองหน้าก็เป็นทางมาติอัสชูเล่ลอเรนโซเปเรกรินีแล้วก็เอวานฟากูสันเหมือนเดิมครับส่วนฝั่งของเวโรนาเนี่ยก็น่าจะใช้ตัวหลักชุดเดิมๆนะครับบีซูเซต้าแล้วก็อองตวนแบนเนตนะครับที่คอยขับเคลื่อนเกมส่วนกองหน้าใช้ทางโจวันเน่แล้วก็กิฟต์ออบานครับคอยไล่ล่าตะข่ายนะครับก่อนเกมโรม่าต่อ1ลูกลูกครึ่งแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมจะมองว่าศักยภาพของโรม่าเหนือกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มในบ้านนี่ไว้ใจได้ขณะที่เวโรนาแม้ว่าจะเป็นทีมที่เล่นได้อย่างน่าเบื่อนะครับและส่วนใหญ่มักจะเก็บผลเสมอกับทีมต่างๆนะครับแต่วันนี้มาเยือนโรม่าไม่น่าจะต้านทานเกมบุกของโรม่าไหวนะครับเชื่อว่าโรม่าก็จะนวดเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะบทชนะไปแบบไม่ยากเย็นนะครับด้วยสกอร์2-0ให้เลือกเชียร์โรม่าครับแล้วก็มองไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างปิซ่าเจอฟิออเรนติน่าแข่งขันในเวลา 2 ทุ่มนะครับไปดูผลงานของทั้ง 2 ทีมกันก่อนเลยนะครับก็ไปเริ่มกันที่ ฝั่งของปีซ่าน้องใหม่ยังเป็นรองบ๊วยนะครับอยู่อันดับ 19ลงไป 4 นัดมีแต้มเดียวนะครับยังไม่ชนะใครเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 3 ส่วนฝั่งของฟิออเรน่าซีซั่นนี้ยังฟอร์มไม่ดีเลยนะครับอยู่อันดับ 17ลงไป 4 นัดมีอยู่ 2 แต้มนะครับยังไม่ชนะใครเช่นเดียวกันเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 นัด ไปดูในเรื่องของผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของปีซ่า 5 เกมหลังสุดเสมอเกมเดียวครับที่เหลือนี่แพ้รวดล่าสุดก็แพ้โตริโนมา 1-0 ส่วนฝั่งของฟิออเรนติน่านะครับชนะเกมเดียวเสมอ 2 แล้วก็แพ้ติดต่อกันมา 2 นัดนะครับล่าสุดก็แพ้กับโคโมมา 2-1 ส่วนสถิติเจอกันถ้าเกมหลังสุดเป็นฟิออเรนติน่าที่ทำได้ดีกว่าครับชนะไป 4 ครั้งแล้วก็เสมอ 1 ครั้งก็คือเกมล่าสุดที่เสมอกัน 0-0 นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างปีซ่าเนี่ยก็ยังคงไม่มีคาวินสเต็งนะครับที่ยังเจ็บส่วนฟิออเรนติน่าก็ยังไม่สามารถใช้งานของแบ็คขวาอย่างทาริกแลมตี้นะครับเพิ่งย้ายมาจาก ฝั่งของไบรตันแต่ก็ไม่ได้ตัวหลักแต่อย่างใดนะครับผู้กำลังตัวอื่นๆก็พร้อมลงสนามนะครับปีซ่าก็น่าจะยึดตัวหลักชุดเดิมนะครับมีมาริอุสมาลินนะครับคอยขับเคลื่อนเกมให้บรรดากองหน้าอย่างเมดี้เลลิสสเตฟานโนโมเรโอแล้วก็เอมบาล่าเอนโซล่านะครับส่วนฝั่งของฟิออเรนติน่าก็จะมีลูก้าดานิเอลี่นะครับคุมเกมในแนวรับเหมือนเดิมนะครับกองกลางก็เป็น ทาง โรลันโดมันดาโกล่านะครับส่วนตัวรุกเหมือนเดิมครับมีอเบิร์ตกุดมุนซันแล้วก็มอยส์คีนคอยไล่ล่าตะข่ายครับ ก่อนเกมฟิออเรนติน่าต่อเสมอ 0.5 และ 0.25 นะครับผมจะมองว่าฟอร์มของทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าแย่พอกันเลยนะครับแต่ฝั่งของเจ้าบ้านปีซ่านี่แย่กว่าส่วนฝั่งของฟิออเรนติน่าเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าในช่วงนี้พวกเขาเจอโปรแกรมที่ค่อนข้างหนักโดยเฉพาะ2เกมหลังสุดเนี่ยเจอทีมแกร่งทั้งนาโปลีแชมป์เก่าแล้วก็เจอโคโม่นะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าการที่พวกเขาแพ้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่รับได้นะครับดังนั้นการมาเล่นกับทีมที่ผลงานแย่กับพวกเขาแล้วก็ในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยเป็นรองเยอะเชื่อว่าวันนี้ฟิออเรนติน่ามีดีพอครับที่จะเรียกความฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาแล้วก็จะเบียดเข้าวินชนะเหนือปีซ่าได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ฟิออเรนติน่าจะชนะ 2-1 พร้อมกับสกอร์สูงครับ คู่ต่อมานะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ครับเอซีมิลานเจอนาโปลีแข่งขันเวลา 1:45 นาทีครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกันก่อนครับ AC มิลานอยู่อันดับ3ครับลงไป4นัดมี9แต้มนะครับจากการชนะ3แล้วก็แพ้เกมเดียวก็คือการแพ้โครเบเดเซ่ในเกมเปิดหัวซีซั่น ในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมานะครับส่วนฝั่งของนาโปลีเป็นจ่าฝูงครับลงเล่นไป4นัดชนะรวดครับมี12แต้มไปดูในเรื่องของผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของ AC มิลานผลงาน5เกมหลังสุดเนี่ยก็แพ้เกมเดียวอย่างที่บอกไปก็คือการแพ้เครโมเนเซ่ในเกมเปิดซีซั่นนะครับที่เหลือ4เกมชนะรวดล่าสุดก็ชนะเลเช่มา3-0นะครับแล้วก็4เกมที่ชนะคู่แข่งของ AC มิลานเป็นการชนะคู่แข่งแบบเก็บ clean sheet ได้หมดเลยนะครับไม่เสียประตูแล้วก็ ยิงได้ถึง 9 ประตูด้วยกันนะครับส่วนฝั่งของนาโปลีผลงาน 5 เกมหลังสุดดีแพ้เกมเดียวก็คือการแพ้แมนซิตี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนะครับ 2-0 ที่เหลือ 4 เกมชนะรวดเช่นเดียวกันล่าสุดชนะปีซ่ามา 3-2 นะครับสถิติเจอกัน 5 เกมหลังสุดเป็นฝั่งของนาโปลีชนะไป 3 ครั้งแล้วก็เสมอ 2 ครั้งครับเอซีมิลานไม่ชนะเลยครับเกมล่าสุดฝั่งของนาโปลีชนะไป 2 ประตูต่อ 1ไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับเอซีมิลานเนี่ยก็จะไม่มีไมค์เมยองผู้รักษาประตูรวมไปถึงปีกตัวจี๊ดอย่างราฟาเอลเลอาที่ยังเจ็บอยู่นะครับส่วนนาโปลีก็จะไม่มีกองหน้าตัวเก่งอย่างโรเมลูลูกากูคนเดียวนะครับ ส่วนการจัดทัพเนี่ยฝั่งของเอซีมิลานก็จะมีสตาฮิสลาฟาฟโลวิชแล้วก็โคนี่เดอวินเทอร์ครับดูแลเกมรับกองกลางก็เป็นอาเรียงลาบิโอนะครับประสานงานกับทางลูก้าโมดิช ส่วนตัวรุกก็ยังคงเป็นคริสเตียนพูลิสิตแล้วก็กองหน้าอย่างซานติโกคิมิเนสนะครับส่วนฝั่งของนาโปลีเนี่ยไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับขุมกำลังตัวหลักก็อยู่กันครบกองกลางก็มีสกอตแม็กโทมิเน่นะครับรวมไปถึงเควินเดอบรอยที่คอยขับเคลื่อนเกมกองหน้าวันนี้ก็น่าจะเป็นโรเลนโซลูก้านะครับที่ทำประตูในเกมที่ผ่านมาได้ออกสตาร์ทเป็นหัวหอกตัวเป้าแทนที่ของลาสมุทฮอยลุนก่อนนะครับก่อนเกมเอซีมิลานต่อเสมอ 0.5 แล้วก็ 0.25 ผมจะมองว่าชั่วโมงนี้เอซีมิลานเริ่มติดเครื่องแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเกมรุกแล้วก็เกมรับลงตัวมากๆเลยขณะที่นาโปลีผมจะมองว่ายังมีทีเด็ดอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะเกมรับที่เหนียวแล้วก็จังหวะสวนกลับเร็วแล้วก็ลูก set piece อะไรต่างๆนะครับดังนั้นผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่สูสีคู่คี่จริงๆนะครับโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันมีสูงดังนั้นขอเลือกเชียร์ไปที่นาโปลีดีกว่าครับจะบุกมาเสมอกับ AC มิลาน1-1ครับแล้วก็มองไปที่สกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับเราจะข้ามไปที่ศึกบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสกันบ้างครับเป็นเกมระหว่างลิวเจอกับโอลิมปิกลียงแข่งขันเวลา 4:25 นาทีครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของลิวตอนนี้เนี่ยก็อยู่ 6 ของตารางคะแนนนะครับลงเล่นไป 5 นัดมีอยู่ 10 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วน OL โอลิมปิกลียงครับอยู่อันดับ 4 ลงเล่นไป 5 นัดนะครับมี 12 แต้ม ก็ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมครับชนะ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเท่านั้นนะครับไปดูผลงาน 5 เกมหลังสุดเนี่ยฝั่งของลิว5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป 4 แพ้เกมเดียวก็คือการแพ้ลอง 3-0 นะครับส่วนล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งลงเล่นในฟุตบอลทั่วยุโรปแล้วก็ชนะ SK บานมา 2-1 ส่วนฝั่งของโอลิมปิกลียงผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะไป 4 ครับแล้วก็แพ้เกมเดียวล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะอูเทรคมา 1-0 ในฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับสถิติเจอกัน 5 เกมหลังสุดเป็นลิวชนะ 1 ครั้งลียงชนะ 3 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งนะครับเกมล่าสุดเป็นลียงชนะไป 2-1 นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับลิววันนี้ก็จะไม่มีอเล็กซ์ลิเบโลโทมัสมูริเย่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เบนจามินอังเดร ที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับส่วนลียงก็จะไม่มีตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างโอเลลมองกาล่าแล้วก็เลมี่ดอสซองนะครับส่วนการจัดทัพลิวก็จะมีนาบิลเบนทาลับแล้วก็อายุบบูอัดดี้นะครับคอยคุมแดนกลาง3ตัวรุกก็เป็นโอซาเม่ซาราวีอานาฮาราซันแล้วก็กองหน้าตัวเก่าอย่างโอลิวิเยชิรูครับส่วนลียงก็จะใช้ไทเลอร์มอร์ตันกับแทดเดอร์เทสมันนะครับซึ่งเป็นฮีโร่ยิงประตูสุดสวยในเกมบุกชนะอูเทรคนะครับคุมเกมในแดนกลางเหมือนเดิมตัวรุกข่าวดีได้โกตแลงโตลิโซนะครับโพสต์แบนจากฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับมาประสานงานกับมาลิกโฟโฟน่าแล้วก็มาตินซาทริอาโน่กองหน้าตัวเป้าเหมือนเดิมนะครับก่อนเกมนะครับลิวต่อเสมอ 0.5 แล้วก็ 0.25 นะครับภาพรวมเกมนี้เป็นเกมที่สูสีจริงๆนะครับริวได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าศักยภาพทีมของลียงในช่วงหลังก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับโดยเฉพาะเกมรุกที่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เกมรับก็ค่อนข้างดีดังนั้นผมมองว่าเกมนี้ออกได้3หน้าเลยนะครับแต่โอกาสที่จะเสมอกันมีสูงดังนั้นขอเลือกเชียร์ลียงดีกว่าครับจะบุกไปเสมอกับลิวด้วยสกอร์ 2-2 พร้อมกับสกอร์สูงนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นเกมระหว่าง FC โคโลนเจอสตุตการ์ดแข่งขันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับก่อนเกมเนี่ยเป็นฝั่งของโคโลนนะครับอยู่อันดับ4ลงมาเป็น4นะมี7แต้มจากการชนะ2เสมอ1แพ้1นะครับส่วนสตุตการ์ดอยู่อันดับ8ลงมาเป็น4นะชนะ2แล้วก็แพ้2มีอยู่6แต้มครับ ไปดูผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของโคโลนผลงาน5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1ล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับทางแอร์เบไลซิกมา3ประตูต่อ1นะครับส่วนฝั่งของสตุตการ์ดผลงาน5เกมหลังสุดชนะไป4แพ้เกมเดียวนะครับล่าสุดก็ชนะเซลตาบิโก้ไป2ประตูต่อ1ครับส่วนสถิติจากการ5เกมหลังสุดเป็นสตุตการ์ดที่ชนะไป3ครั้งแล้วก็เสมอกัน2ครั้งนะครับเกมล่าสุดก็เสมอกัน1ประตูต่อ1ครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับฝั่งของโคโรนเองเนี่ย วันนี้ก็จะไม่มีตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างลาฟันเดอร์เบิร์กนะครับลูคัสคิลเลียนแล้วก็มาริอุสบาวเลอร์ส่วนสตุตการ์ดก็ยังไม่มีกองหน้าตัวเก่งอย่างเดนิสอุดดาฟที่ยังเจ็บนะครับส่วนการจัดทัพโคโลนก็จะมีเอลิกมาตาแล้วก็อีซักโยฮานเนซันนะครับคุมเกมในแดนกลางส่วนกองหน้าเป็นซาอิดเอลมาล่ายานเทียวมันแล้วก็ลูก้าวาชบิดครับ ส่วนฝั่งของสตุตการ์ดก็จะมีอังเจโลสติลเลอร์นะครับคุมเกมในแดนกลาง3ตัวรุกเป็นทีอาโกโทมัสเจมี่เวลลิงนะครับแล้วก็บีลาเอลคานุสโดยมีเออร์เบดินเดมิโรวิชนะครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าเหมือนเดิมครับก่อนเกมสตุตการ์ดต่อ 0.5 0.25 แล้วก็ต่อเสมอนะครับผมจะมองว่าปีนี้โคโลนทำผลงานได้ดีมากๆนะครับแถมเป็นทีมที่เล่นในบ้านอย่างแข็งแกร่งส่วนสตุตการ์ดนะครับแม้ว่าฟอร์มจะดีก็จริงแต่ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะพวกเขาลงเล่นในบ้านนะครับเพราะว่าฟอร์มในบ้านเนี่ยในช่วงหลังถือว่าดีมากๆส่วนเกมเยือนเนี่ยก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับผมมองว่าวันนี้โคโลนได้พักมาเต็มๆนะครับขณะที่ฝั่งของสตุตการ์ดเนี่ยมีเกมหนักกับเซลตาบิโก้เมื่อกลางสัปดาห์ในเรื่องของความฟิตก็น่าจะเป็นรองนะครับแถมวันนี้ต้องไปเยือนโคโลนด้วยดังนั้นผมมองว่าเกมนี้โอกาสที่จะแบ่งแต้มกันมีสูงมากๆครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ FC โคโลนครับจะไม่แพ้แล้วก็จะเสมอสตุตการ์ดด้วยสกอร์สูง 2-2 นะครับให้เลือกเชียร์โคโลนพร้อมกับสกอร์สูงนะครับไปสรุปทั้ง 9 คู่กันอีกครั้งนะครับไปเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลเวลา 4 ทุ่มครึ่งก่อนเกมอาร์เซนอลต่อเสมอ 0.5 และ 0.25 ให้เลือกเชียร์อาร์เซนอลชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงนะครับแอสตันวิลล่าเจอฟูลแลมเวลา 2 ทุ่มก่อนเกม แอสตันวิลล่าต่อเสมอ 0.5 แล้วก็ 0.25 ให้เลือกเชียร์ฟูลแลมจะบุกมาเสมอ 1-1 พร้อมสกอร์ต่ำลาลิก้าสเปนบาร์เซโลนาเจอแล้วโซเซียดเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับก่อนเกมบาร์เซโลนาต่อลูกครึ่งครบ2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกให้เลือกเชียร์บาร์เซโลนาจะชนะ 3-0 พร้อมสกอร์ต่ำเกมระหว่างเรอัลเบติสเจอโอซาซูน่าเวลาตี 2ก่อนเกมเรอัลเบติสต่อ1ลูกครึ่งครบลูกแล้ว 0.5 ให้เลือกเชียร์เรอัลเบติสจะชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงศึกบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับโรม่าเจอเวโรนาเวลา 2 ทุ่มก่อนเกมโรม่าต่อ1ลูกลูกครึ่งแล้วก็ลูกครบลูกครึ่งให้เลือกเชียร์โรม่าจะชนะ 2-0 พร้อมสกอร์ต่ำเกมระหว่างปีซ่าเจอฟิออเรนติน่าเวลา 2 ทุ่มนะครับก่อนเกมฟิออเรนติน่าต่อเสมอ 0.5 0.25 ให้เลือกเชียร์ฟิออเรนติน่าจะชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงนะครับส่วนเกมระหว่างเอซีมิลานเจอนาโปลีเวลาตี 1:45 นาทีก่อนเกมเอซีมิลานต่อเสมอ 0.5 และ 0.25 ให้เลือกเชียร์นาโปลีจะเสมอ 1-1 พร้อมสกอร์ต่ำเกมลีกเอิงฝรั่งเศสลิวกับลียงเวลา 4 ทุ่ม 25 นาทีก่อนเกมลิวต่อเสมอ 0.5 และ 0.25 ให้เลือกเชียร์ลียงจะบุกมาเสมอ 2-2 พร้อมสกอร์สูงส่วนฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโคโลนเจอกับสตุ๊ตการ์ทเวลา 4 ทุ่มครึ่งก่อนเกมสตุ๊ตการ์ทต่อ 0.5 0.25 แล้วก็ต่อเสมอนะครับให้เลือกเชียร์โคโลนจะเปิดบ้านเสมอกับสตุ๊ตการ์ท 2-2 พร้อมกับสกอร์สูงส่วนหนึ่งคู่ที่ฝากให้เชียร์เน้นๆวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนานะครับที่เจอกับโซเซดัดเวลา 5 ทุ่มก่อนเกมบาร์เซโลนาต่อลูกครึ่งครบ2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกให้เลือกเชียร์บาร์เซโลนาจะชนะ 3-0 พร้อมกับสกอร์ต่ำเป็นตัวเน้นตัวชัวร์สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับนี่เป็นข้อมูลฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 ที่นำมาฝากกันหากใครอยากได้ทีเด็ด VIP ก็สามารถตามไปรับได้ในกลุ่มตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์นะครับในกลุ่มมีการนำเล่นมาสดรวมทุกความเด็ดชี้ทางรวยล้มโต๊ะให้คว่ำในบินเดียวครับเราดูมาสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตามนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้อย่าลืมถ้าใครชอบข้อมูลฟุตบอลแบบนี้ก็ฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มของเราไว้ด้วยครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ